ไม่ออกมันออกมานะกันเหยียบตั้งไม่ได้คอยเหยียบให้
ครับสวัสดีครับผมพี่น้องทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้อู่ธีระพลพามาลุยเบิ่ง รถอีแตนนะครับ ลุยงานจริงนะครับ ใต้น่องนะครับ สายเหลืองนะครับ เดี๋ยว ให้เพิ่นเข้ามาก่อน มาแม่
สายน้องขนาดไปว่าเลย
คันนี้ไปว่าไรนะครับมาเบิ่งอีกคันหนึ่งครับ
โอ้ย เราซื้อไฟ
แรงครับคันนี้ สามคันนะครับวันนี้มาลุยหน้างานนะครับ มันประมาณ15 ตันนะครับ เรียบร้อยครับทิ้งไปเลย พอลั่นๆนะครับ 83นะครับมาอยู่กันนี่ครับมัน มันจะก่อนว่า บ่ไปดอก โอ้ติดลมแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ ว่าตีครับแหนบ ถูขี้ดินแล้วครับ โชคไฟทำงานแล้วครับโชคไฟทำงานแล้วครับ โชคไฟทำงานแล้วครับ จมแล้วครับ
โอ้มันจมนี่เอง
มันใส่จักตันหนึ่งก็ไปทันตัวนี้ ขายอย่าง
แมนอยู่มันก็แล่นเขาบ่ทันได้มันบ่ทันได้ใส่ละเว้ยเพราะว่ามันกำลังแล่น
ตัดคู่มันอยู่มันไปบ่ได้
ตัวถ้าตั้งตรงอยู่ ตีกิ้งอะไรจำก็ปั่นเสียงที่ออกเลยนะ
<laughs> บ่หลอดนะครับต้องเอามันใส่ก่อนนะครับมื้อนี้
มันแต่ก้อนก็ได้ เอาไปแต่ผีก็ได้ว่าเล่นเลี้ยว
หัวใส่ยักหน่อยพูดก็แล่นเอาทางมันไปหอดพุ่น
พี่ใส่คันนี้ก่อนเข่งอยู่คันนี้
มานะ
เข่งอยู่คันนี้
ไปจัดวิธี กูอยู่ของรถ โอ้ยไปงานไปป้ายาง
เอาไว้หันละ จะขึ้นขั้นนี้เป็นขั้นแรกนะครับ เพื่อสิได้ไปย่ำคล้องนะครับ
ว่างงูครับ
ย่ำคล้องให้หมูน้ำแดงนะครับ
งูบ่แห้ง
หมูไม่แห้งครับ
งานได้ไงนะก็มีแต่กันนี่แหละครับ เปิดงานในหมู่
บัดนี้
ใช่
เอาแล้วกินกับเขาเว้นนี่
เด็กนะครับ
กระท่านนั่นตัว
ทันอยู่ดอกก้อนในเบิดละ
ว่า สองกันประมาณ5 ตันแล้ว
สิมาสวนมันหรือสิมาแบกมันเอาทั้งสองทางมันเว้ย
ไปทั้งสองอย่าง ขนาดยังตัดลำมาแล้วอยู่เดี๋ยวนี้ กำลังมาตัดลำเหมือนกัน
ก็ได้ตัดลำอยู่
เอาครับโชคไข่ทำงานนะครับขั้นนั้น
พอดีละ
เรียบร้อยนะครับ
เอาบ่คำก่อนหมอยัง
สิได้พอ10 ตันบ่ละพี่
ได้อยู่แล้วครับ
ก็ว่าประมาณ10 ตันนะว่าสองขั้นอัดคือสิ
นี่ครับใส่นะครับยำคล้องไปยัง กู้คือเก่าเลยนะครับ
ตั้งเรื่องไว้ตัว เอาเรื่องนี้เสียฟัง
สำหรับคลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ